เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำเรื่องของ พระเครื่องหลวงปู่ดู่ ราคาสูงที่สุด มาเล่าให้ฟังกันครับ ขอขอบพระคุณ ข้อมูลจากคุณพรสิทธิ์ หลวงปู่ดู่ ดอท คอม อาจารย์สุภรัตน์แสงจันทร์ คุณวิทยานเสน คุณดนุพัฒน์วิทยาพัฒน์วงศ์ และคุณวรวิทย์ด่านชัยวิจิตร ผู้มีศรัทธาในการจัดสร้าง ฟังจบแล้ว กรุณากด ซับสไครบ์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ ด้วยเหตุที่มีสัญญาณบ่งบอกว่า พระเครื่องพระบูชาของหลวงปู่ดู่ มีแนวโน้มเป็นที่ต้องการ และหายากมากขึ้นเรื่อยๆ ประกอบกับองค์หลวงปู่ ท่านก็มีอายุมากแล้ว ขณะนั้นท่านมีอายุได้ แปดสิบหก ปี ทำให้คณะคุณวรวิทย์ด่านชัยวิจิตร มีดำริที่จะสร้างเหรียญสักจำนวนหนึ่ง สำหรับแจกให้กับผู้ที่มีศรัทธาในองค์หลวงปู่ดู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้มีศรัทธาในการรักษาศีล และใฝ่ใจในการปฏิบัติสมาธิภาวนา จะได้ไม่ต้องเสียเงินเสียทองมากๆ เพียงเพื่อให้ได้วัตถุมงคลของท่านสักชิ้นหนึ่ง เงื่อนไขในการแจกเหรียญเปิดโลก ที่เน้นผู้มีศรัทธาในการฝึกฝนอบรมตนเอง ในแนวทางแห่งศีล สมาธิ และปัญญานี้ ก็เพื่อให้สอดคล้องกับสิ่งที่ได้กราบเรียนหลวงปู่ดู่ว่า ขออนุญาตจัดทำเหรียญ เพื่อแจกให้กับนักปฏิบัติ ซึ่งหลวงปู่ก็อนุญาต ด้วยความเมตตายิ่ง ทั้งๆที่หลวงปู่ ได้งดอธิษฐานจิตวัตถุมงคลมาเป็นระยะเวลากว่าหนึ่งปีแล้ว ด้วยเหตุผลส่วนตัวบางประการ โดยหลวงปู่ท่าน กำหนดวันพิธีอธิษฐานจิตวัตถุมงคลรุ่นนี้ ในวันที่ท่านเรียกว่า วันธงชัย ตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เวลาสองทุ่ม ส่วนกำหนดเวลาสองทุ่มนั้น สันนิษฐานว่า น่าจะเป็นเพราะท่าน ไม่ต้องการให้ไปรบกวนเวลาที่ญาติโยม มาทำบุญ หรือสนทนาธรรมกับท่านในช่วงระหว่างวัน ในด้านการออกแบบเหรียญ เดิมที ทางคณะคุณวรวิทย์ เจตนาจะจัดสร้างเหรียญรูปเหมือนหลวงปู่ดู่ แต่ท่านกลับแนะนำว่า สร้างรูปเคารพครูบาอาจารย์ คือหลวงปู่ทวดดีกว่า ท่านเน้นว่ายังไง ก็ต้องให้มีข้อความว่า หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดด้วย ภายหลังจากที่คุณวรวิทย์ ได้ไหว้วานให้คุณพรสิทธิ์ ช่วยดำเนินการต่อ ด้วยความที่คุณพรสิทธิ์ พอจะมีช่องทางติดต่อช่างแกะพระอยู่บ้าง โดยรูปที่ใช้เป็นต้นแบบนั้น ได้อาศัยเค้าโครงจากรูปหุ่นขี้ผึ้งหลวงปู่ทวด ที่พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทย เพราะให้รายละเอียดที่ชัดเจน สะดวกสำหรับช่างแกะพระ ในเรื่องช่างแกะพระนั้น พวกเขาตัดสินใจ เลือกคุณประหยัดละออพันสกุล หรือช่างออด ซึ่งวงการยอมรับในฝีมือ จากรูปแบบหน้าตาหลวงปู่ทวดที่ลงตัว ก็ขยายผลมาสู่รูปแบบที่เหลือ ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง กล่าวคือ ฐานเป็นรูปดอกบัว ซึ่งถือเป็นเอกลักษณ์ขององค์หลวงปู่ทวด เพราะสื่อถึงความเป็นพระโพธิสัตว์ที่บารมีเต็มแล้ว ลูกแก้วบนฝ่ามือหลวงปู่ทวด ซึ่งสร้างตามอย่างความนิยมของวัดพะโคะจังหวัดสงขลา อักขระ พุทธสังมิ ที่ด้านหน้า หมายถึงหัวใจของพระไตรสรณคม คือพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ และสังฆังสรณังคัจฉามิ ซึ่งหลวงปู่ดู่ท่าน ให้ลูกศิษย์ใช้เป็นคำบริกรรมภาวนา เส้นรัศมีโดยรอบขอบด้านหลัง หมายถึงอานุภาพแห่งคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ที่มีมากล้นเกินจะนับประมาณได้ และแผ่ออกไปได้ทุกทิศทุกทาง อักขระนะโมพุทธายะ ที่ด้านหลัง หมายถึงพระนามย่อของพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ซึ่งสอดคล้องกับความเชื่อ และคำกล่าวของหลวงปู่ดู่ที่ว่า หลวงปู่ทวด ท่านบารมีเต็มแล้ว ท่านจะมาตรัสรู้เป็นพระศรีอริยเมตไตร พระพุทธเจ้าองค์ที่ห้า กึ่งกลางอักขระ นะโมพุทธายะ คือนะ ที่มีเส้นขมวดสามรอบ ที่หลวงปู่ดู่ใช้จานในวัตถุมงคลของท่านเสมอๆด้านซ้ายของชื่อพระพรหมปัญโญ จะพบพยัญชนะดอเด็ก ซึ่งหมายถึงหลวงปู่ดู่ ส่วนด้านขวา จะพบสัญลักษณ์คล้ายกากบาท เลขห้าโบราณ ซึ่งหมายถึงหลวงปู่ทวด รูปแบบขอบเหรียญที่เป็นลายกนก รวมทั้งลักษณะฐานบัวที่ประทับนั่งของหลวงปู่ทวดนั้น เป็นการออกแบบโดยช่างออด มีเรื่องแปลกเกี่ยวกับการแกะองค์หลวงปู่ทวดด้วย คือในตอนแรกนั้น คุณพรสิทธิ์ได้ยุติกับช่างออดว่า อยากให้หลวงปู่ทวดห่มจีวรให้เรียบร้อย พูดง่ายๆคือไม่ต้องการให้เห็นนมหลวงปู่ อย่างที่เขานิยมแกะกัน ช่างออดก็รับไปดำเนินการ ระหว่างนั้น คุณพรสิทธิ์ก็เที่ยวไปเที่ยวมา ในการดูและปรับปรุงแก้แบบ ตั้งแต่เป็นภาพสเก็ต กระทั่งเป็นฟิล์ม และเป็นต้นแบบบนแท่งเหล็กกลมๆ ช่างออดใช้เวลาแกะบล็อกเหล็กต่อเนื่องกันนาน สิบห้า วัน ก็แล้วเสร็จ จากนั้นก็เริ่มดำเนินการปั๊มจริง แต่เมื่อปั๊มไปได้มากกว่า หนึ่งพัน เหรียญ ช่างออดก็เพิ่งมาสังเกตเห็นว่า เหรียญที่ปั๊มออกมา ทำไมหลวงปู่มีนม ทั้งๆที่ไม่ได้มีอยู่ในบล็อก จึงติดต่อให้คุณพรสิทธิ์ ช่วยไปพิจารณา พอเลิกงานแล้ว คุณพรสิทธิ์แวะเข้าไปช่วยกันดูจึงพบว่า มีเศษเหล็กปุ่มเล็กๆไปฝังติดอยู่ที่บล็อกตัวเมีย ในตำแหน่งหัวนมพอดิบพอดี เมื่อเป็นเช่นนี้ คุณพรสิทธิ์จึงให้ช่างออสเขี่ยเศษเหล็กออก แล้วปรับปรุงบล็อกด้วยการแกะนมขึ้นมาให้เป็นเรื่องเป็นราว ด้วยความสงสัยว่า หลวงปู่ทวดอาจต้องการรักษาเอกลักษณ์รูปแบบของท่านก็เป็นได้ เหตุการณ์อัศจรรย์ในวันพิธี ตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง บ่ายถึงเย็นวันนั้น ฝนตกลงมาอย่างหนัก ขณะที่คุณพรสิทธิ์พร้อมด้วยน้องชายของคุณวรวิทย์ เร่งขับรถฝ่าพายุฝน เพื่อจะนำวัตถุมงคลที่เหลือ ซึ่งส่วนมากเป็นพระเนื้อผง ไปที่กุฏิของหลวงปู่ดู่ให้ทันพิธี แต่พอมาถึงวัด ฝนก็หยุดตก ท้องฟ้าแจ่มใสมาก ราวกับว่าได้ปัดเป่าสิ่งสกปรก ออกไปจนหมดสิ้น พอใกล้เวลาสองทุ่ม ก็ปรากฏว่ามีผู้คน มาร่วมพิธีกันจนเต็มตลอดพื้นที่หน้ากุฏิหลวงปู่ หลายคนได้นำวัตถุมงคลส่วนตัว มาร่วมพิธีด้วยเป็นจำนวนมาก คุณวรวิทย์ ได้เปิดกล่องพร้อมนำตัวอย่างวัตถุมงคล ที่จะทำแต่ละชนิดออกให้หลวงปู่ได้ชม ทั้งเนื้อทองคำ เงิน ทองแดง ตะกั่ว พระผง โปสเตอร์ และลูกแก้ว พอถึงเวลาสองทุ่ม หลวงปู่เริ่มอธิษฐานจิต อัญเชิญบารมีพระพุทธเจ้าทั้งแสนโกฏจักรวาล รวมทั้งบารมีครูบาอาจารย์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมาประดิษฐานที่วัตถุมงคล และหลวงปู่ได้ตั้งจิตอธิษฐาน ให้สว่างไปทั้งสามแดนโลกธาตุ คือพรหมโลก เทวโลก และมนุษย์โลก สักครู่หนึ่ง หลวงปู่ลืมตาขึ้น ยกมือข้างขวาขึ้นลูบพระที่อยู่เบื้องหน้า สุดท้ายท่านก็กล่าวขอให้หลวงปู่ทวด และเทวดาปกปักรักษาวัตถุมงคลนี้ตลอดไป ให้ปิดกั้นภัยอันตรายทุกอย่าง จากนั้น ท่านก็ให้ผู้ที่มาร่วมงาน ตั้งจิตอุทิศผลบุญไปทั่วโดยรอบสุดขอบจักรวาล อนันตจักรวาล พอเสร็จพิธี หลังจากกราบลาหลวงปู่แล้ว คุณวรวิทย์ก็แจกจ่ายเหรียญเนื้อทองแดงบางส่วน ให้กับตัวแทนหมู่คณะหลายคน เพื่อหาโอกาสแจกจ่ายให้กับผู้เหมาะสมในโอกาสต่อไป ส่วนวัตถุมงคลอันเป็นสมบัติส่วนตัว ของผู้ที่นำมาร่วมในพิธีนั้น ไม่ทราบว่ามีอะไรบ้าง เพราะมากมายเหลือเกิน ทราบแต่ว่า บางท่านก็นำพระมาชนิดหมดหิ้งพระ ที่บ้านตนเองเลยทีเดียวก็มี ที่มาของชื่อรุ่นเปิดโลก เช้าวันรุ่งขึ้น ได้มีลูกศิษย์หลวงปู่ ที่เป็นนักปฏิบัติบางคน ซึ่งไม่ได้มาร่วมงาน ได้กราบเรียนหลวงปู่ว่า เมื่อคืนไม่รู้ที่วัดสแกมีอะไร กำหนดจิตดู เห็นหลวงปู่ทวดลอยอยู่เต็มท้องฟ้าวัดสแก หลวงปู่ก็บอกกับผู้นั้น รวมทั้งลูกศิษย์คนอื่นๆณที่นั้นว่า เมื่อคืนข้าเสกให้แบบเปิดสามโลกเลยนะ นี่เอง น่าจะเป็นที่มาของการพูดปากต่อปาก กระทั่งกลายมาเป็นชื่อรุ่นว่า รุ่นเปิดสามโลก หรือเรียกสั้นๆว่า รุ่นเปิดโลก หลวงปู่ดู่เคยพูดให้เพื่อนคุณพรสิทธิ์ฟังว่า เวลาที่ท่านตั้งจิตอธิษฐาน พระที่ทางวัดจัดทำมาให้นั้น ท่านจะส่งกระแสจิต อัญเชิญพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ บรรจุเข้าในวัตถุมงคล ทั้งใหม่และเก่าทั้งหมดของท่าน ไม่ว่าวัตถุมงคลนั้นจะอยู่ณที่ใดก็ตาม ดังนั้น เมื่อทราบความตามนี้แล้ว ก็ขอให้ผู้มีวัตถุมงคลของหลวงปู่ดู่รุ่นใดๆก็ตาม ขอได้โปรดอย่าหวั่นไหวไปตามค่านิยม ที่ตลาดเขาแต่งแต้ม และโปรดระลึกถึงพระที่หลวงปู่ให้ความสำคัญสูงสุด ที่หลวงปู่เรียกว่า พระเก่า พระแท้ นั่นก็คือจิตของเรา ที่ฝึกฝนอบรมดีแล้วนั่นเอง เพราะพระองค์นี้เท่านั้น ที่จะเป็นที่พึ่งที่เที่ยงแท้แน่นอนของเราทุกคน การมีพระภายนอก ก็ล้วนต้องการที่จะโยงเข้าหาการสร้างพระภายใน ให้เกิดให้มีขึ้น หากปราศจากการสร้างพระภายในแล้วไส การมีพระภายนอก แม้มากเท่าใด ก็ยังไม่ได้ชื่อว่า เป็นผู้ปลอดภัยอย่างแท้จริง อีกทั้งยังไม่นับว่า รู้จักองค์แท้ของหลวงปู่ดู่ ดังที่ท่านกล่าวเชิงท้าทายนักปฏิบัติว่า ตราบใดที่แกยังไม่เห็นความดีในตัว ก็ไม่นับว่าแกรู้จักข้า แต่ถ้าเมื่อใด แกเริ่มเห็นความดีในตัวเองแล้ว เมื่อนั้นข้าจึงว่า แกเริ่มรู้จักข้าดีขึ้นแล้ว มีผู้เคยนำหนังสือ พระผู้จุดประทีปในดวงใจ ไปถวายเพื่อนของเขาซึ่งบวชเป็นพระภิกษุ เมื่อเขาเห็นหนังสือเขาได้บอกว่า เพิ่งจะรู้ว่าหลวงปู่ดู่ ที่หลวงพ่อเกษมกล่าวถึงคือองค์นี้เอง จึงได้เกิดการซักถามกันขึ้น พระจึงเล่าให้ฟังว่า เคยไปนมัสการหลวงพ่อเกษมกับโยมมารดาของท่าน ตั้งแต่ยังไม่ได้บวช มารดาได้พาไปนมัสการหลวงพ่อเกษม เพื่อจะขอบารมีให้ลูกชายบวช หลวงพ่อเกษมท่านนั่งหลับตานิ่งอยู่ ได้เอ่ยถามมารดาของท่านว่า รู้จักหลวงพ่อดู่วัดสแกไหม ซึ่งมารดาเรียนตอบท่านว่า ไม่เคยรู้จัก หลวงพ่อเกษมท่านจึงพูดต่ออีกว่า เคยได้ยินเหรียญเปิดโลกไหม เธอก็ตอบอีกว่า ไม่เคยได้ยิน หลวงพ่อเกษมจึงพูดขึ้นอีกครั้งหนึ่งว่า ให้ไปหามาบูชา เหรียญนี้ดี กันนิวเคลียร์ได้ พระรูปนี้ก็ได้แต่สงสัยว่า หลวงพ่อดู่อยู่ที่ไหน และจะหาเหรียญได้ที่ใด เป็นเวลาเกือบปี จึงเกิดความกระจ่างจากหนังสือที่ได้รับ แสดงว่าหลวงพ่อเกษม ท่านใช้อนาคตังสญาณ คือความรู้เกี่ยวกับเรื่องอนาคต ที่ท่านและมารดาของท่าน จะต้องมาเกี่ยวข้องกับหลวงปู่อย่างแน่นอน ชนิดและจำนวนการสร้าง การจัดทำเหรียญหลวงปู่ทวดในครั้งนี้ นอกจากเหรียญทองแดงแล้ว ยังมีเหรียญโลหะอื่นๆ รวมทั้งเนื้อผง โปสเตอร์ และลูกแก้ว ซึ่งสรุปได้ห้าอย่างคือ หนึ่ง เหรียญเนื้อทองคำ สองร้อยสี่สิบ เหรียญ ใช้ทองคำชนิด เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ละเหรียญมีน้ำหนัก เก้าจุดเก้า กรัม ให้สั่งจองเท่าราคาทองคำรวมค่ากำเนิด ที่ช่างแกะพระคิด คือเหรียญละ สามพันสี่ร้อย บาท ในจำนวนนี้ มีสามเหรียญที่คุณวรวิทย์สั่งทำพิเศษ แต่ละเหรียญมีน้ำหนัก หนึ่ง บาท สอง เหรียญเนื้อเงิน หนึ่งพันสามสิบเจ็ด เหรียญ ให้สั่งจองเท่าราคาที่ช่างแกะพระคิด คือเหรียญละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท สาม เหรียญเนื้อทองแดง หนึ่งหมื่น เหรียญ ไม่รวมส่วนที่ช่างแกะพระ ปั๊มเกินมาอีกจำนวน ห้าร้อย เหรียญ ภายหลังได้มอบให้ช่างแกะพระเป็นที่ระลึกจำนวน ยี่สิบแปด เหรียญ ซึ่งเหรียญเนื้อทองแดงนี้ ไม่ได้เปิดให้สั่งจอง เพราะเป็นส่วนที่มีเจตนาจัดทำเพื่อแจกแก่ผู้ปฏิบัติธรรมเท่านั้น สี่ เหรียญเนื้อตะกั่ว หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญ เป็นเหรียญที่ไม่มีข้อความ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืด หนึ่งพัน เหรียญ เป็นเหรียญที่มีข้อความ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืด สี่ร้อย เหรียญ ห้า เนื้อผง รูปทรงสี่เหลี่ยมขอบมนเล็กน้อย ห้าพัน องค์ ใช้ผงมวลสารว่านร้อยแปด ที่อาจารย์สุภรัตน์มอบให้ ซึ่งหลวงปู่ดู่อธิษฐานให้แล้ว ในจำนวนนี้มีประมาณ สามร้อยหกสิบ องค์ ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ เป็นที่น่าเสียดาย ที่พระผงกว่า หนึ่งพัน องค์ ชำรุดระหว่างการขนส่ง เนื่องจากความรีบเร่งส่งของในขณะที่เนื้อผงยังไม่แห้งสนิทดี พร้อมกันนี้ คณะผู้จัดสร้างยังได้จัดทำโปสเตอร์หลวงปู่ดู่ในอิริยาบถต่างๆ บนฉากหลังที่เป็นรูปใบโพธิ์ขนาด แปดคูณสิบ นิ้ว อีกจำนวน หนึ่งหมื่น แผ่น และลูกแก้วใส เคลือบประหลอดบางๆ เป็นลูกแก้วที่ใช้ประดับตู้ปลาทั่วไป อีกจำนวน ห้าพัน ลูก ไม่รวมลูกแก้วชนิดเคลือบประหลอดสีสันต่างๆ อีกจำนวนประมาณ ห้าสิบ ลูกสนับสนุนโดยบริษัทเวชภัณฑ์ยากาโนป๊อกซอฟตี้จำกัด เจ้าของผลิตภัณฑ์คุณภาพตรามือรับเหรียญทอง พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด ศูนย์